วันนี้อยู่กับผมแล้วครับ อีกแล้วครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่ามีโค้ดอะไรมั่งแต่โค้ดมันไม่ใช้ได้เฮ้ยผมก็ไม่รู้โค้ด โอเค มา ไปเล่นกัน ซึ่งโค้ด ก็คืออะไรก็ไม่รู้ ถ้าผมทำท้ายคลิปไม่ได้หรอกเพราะผมมีเวลาจำกัดในการทำ มา ทู คูณ2ไดมอนด์ ก็เราก็จะมาบุกปราสาทโจรด้วยกัน โอเค อะไร Hi hello แต่ไม่ห้ากุ้งผมว่าเล่นกับใครก็ไม่รู้แหละ เขาบอกว่า from เขาบอกว่า from ผมก็ตอบว่าไทย มาแต่ผมไม่ใช้วิธีนี้หรอกว่าเขาไม่รู้ หรอกว่า ผมกำลังอัดคลิปแล้วเขาก็ไม่เก็บถ่านหินไม่ด้วย เซอร์คน โอเคมาสำรวจกันมาฟาร์ม ออกฟาร์มกันต่อ มันอยู่ใช่ไหมมันอยู่ในนี้ ไม่เราไม่ต้องกลัว เก็บระหว่างนี้ก็เก็บเก้าอี้ไปด้วย ระหว่างนี้ก็เก็บเก้าอี้มาด้วย โอเค แล้วก็โอเคได้ กล่องอะไรก็ไม่รู้ โอ้ตรงนั้นมี โอ้อันนี้อยู่ โอเคดีเลย โอเคเขาสร้างแบบที่แล้วผมไม่ต้องสร้าง เอ๊ะ ระวังด้วย แล้วตัวนี้ก็ออกฟาร์มต่อเลย ผมก็ออกฟาร์มต่อ รอบนี้เจออะไรก็เก็บแต่เหล็ก ตัวนี้จะเข้าไหมก็เลยเข้าแหละ แต่เราจะเก็บเรามี รั้วกับ กล่องเหล็ก มาเปิดกัน เฮ้ยปืนไรเฟิลก็ของดีอยู่ โอ้กระสุน ออกฟาร์มต่อ ไม่ต้องคิดอะไรมากก็คืนแรก กวางไม่มา คืนที่สอง เราก็จะออกฟาร์มมา โอ้กระสุนปืนไรเฟิล เอโบ เอโบ ไม่ต้องพูดถึงเลยเอโบ เอโบอีกแล้ว เอโบตลอด เอโบตลอดทางเลย เอโบอีกแล้วโอ้กระสุนปืนเอามา กินเลย อุ้ยเอโบไม่เอาไม่อย่าเสียเลือดเนื้อกับไอโบเลย วางมาก็ สับหลอก <laughs> ไม่มีไฟสายก็สับหลอก เขาก็ไปไหนก็ไม่รู้ ผมก็จะมาดูว่ามีอะไร โอ้ก็ไม้ก็เยอะ โอเค ช่วยเด็กกัน อยู่ไหน เด็กอยู่ทางนี้ใช่ไหม เด็กอยู่ใกล้ๆตรงนี้ โอเคมาช่วยเด็กกันโอ้ ปิดก่อน แล้วก็มีเยอะลูกกระสุน จะรีโหลดนาน มาแจมกัน โอ้ยจะตาย มากัน ได้กุญแจ เก็บมา กุญแจ เปิดได้แล้ว มาก็เก็บของมาด้วย คือจะตายก็ตายไปอีก ไปที่หนึ่งที่มาวันนี้ก็เหมือนเดิม ก็วันที่สองนะผมก็ช่วยเด็กวันที่สอง โอ้โห มันมีกระสุน24โอเคกลับบ้านต่อ เราช่วยเด็กแล้วแล้วลูกกระสุน ลูกโม่ก็มีเยอะด้วย ช่วยเด็กคนที่สองต่อ ช่วยเด็กคนที่สองต่อ โอเคช่วยเด็กคนที่สองก็จะอยู่700 เมตร สุดทางแล้ว ต้องไปเติมช่อง วี ตรงนี้ก็มีลูกกระสุนแต่ผมเก็บกัน36 เมตร เราต้องไปขยายแคมป์ไฟก่อนถึงจะได้ เห็นเด็ก ขยายแคมป์ไฟก่อน โอ้ ถึงจะช่วยเด็กได้ โอ้ยแหลกว่ะ เซิร์ฟมันแหลก แหลกโคตร อะไรที่มากเกินไปมันทำให้แหลกด้วย ไปยิงไปไหนเนี่ย เอาเพื่อนตาย เพื่อนตายก็ เราช่วยไม่ได้ โอ้ย Wait up me wait a minute wait a minute โอเคเราไปช่วยกัน มา มันก็แรงนะ มา มาเปิดกันโอ้ย โอเคเพื่อจะช่วยตรงนี้ มา ช่วย โอเค ก็มีบทอยู่ใกล้ๆ เอ๊ะมันหายไปไหน งงเลย มาแล้ว โอ้ใช้วิธีนี้ได้นะครับทุกคน ใช้วิธีนี้ได้นะครับ ใช้วิธีนี้ได้นะครับ
ง่วงยัง
ถ้าเป็นอย่างนี้ใช้วิธีนี้ได้นะครับ
ง่วงยัง
มันแจ่มเลยนะครับ มันใช้วิธีนี้โคตรแจ่มเลยนะครับทุกคนก็รู้อยู่ว่าไปใส่บักได้
ง่วงยัง
ใช้บักอย่างนั้นได้
มาเดี๋ยวป้าจิ้มให้
ผมก็
ไหนแน่ดูสิ
โอเคมาแล้วครับเพื่อนก็มีชุดเกราะด้วยอิจฉาจัง เอ้าเพื่อนแย่ เออ มา เราเก็บไว้กัน มาด้วย ขึ้นไปไหน เราไปตาม เฮ้ยหมาฉลาดเกิน หมามันฉลาดเกิน มันปีนขึ้นมาได้หมาฉลาดเกิน มาตัดไม้ จะทำออโต้ เราจะทำออโต้ แต่ตอนนี้เรายังเป็นอันนี้อยู่เลย กระสอบเก่าอยู่เลย วันที่4เราเป็นกระสอบเก่า เราไม่ได้เปิดด้วยกระสอบ เลย อุ้ย ก็ แล้วก็วางไว้กัน ไปหาเหล็กกัน หาเหล็ก โอ้ อาทิตย์ก็จะมาบุก อุ้ย มันมีหมาสองตัวเลย มาบุกเพื่อนกันเลย เอาเพื่อน เพื่อนสั้นทำไม เอา งงเลย แอดกันเผื่อคนไม่รู้ ใคร โอ้โหเราแพ้ก็เราไม่ มา ก่อน บางสิ่งบางอย่างจะมา ตรงนั้นมีเหล็ก อยู่ เพื่อนจะตาย เพื่อนจะตายอีกแล้ว งงมาก เดินมาถึงแล้ว มา เอาตาย โอเค คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ บ๊าย